เห็ดไคบ่
เห็ดไคงามเลยพี่น้อง
งามเลย จี่ป่นเด้เนาะ
สาวแปรน่ะมักเห็นเห็ดไคพี่น้อง
มื้อนี้แหละ ผู้หนึ่งเซียนเนาะ ผู้หนึ่ง
นึ่งเห็ดแต่ดอกนี้ นึ่งเห็ดสมปี ประมาณสุกแล้วทุกคน ว้าย
สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะพาพี่น้องไปหาเห็ดอยู่ไกลๆ เด้ เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อนทุกคน มื้อนี้ออกเดินทางแต่เช้า เช้าเลยนี่พี่น้อง ไปหาเห็ดอยู่บ่อนเฮาเคยไปเนาะ ส่วนสาวลอยเอารถไปแปลงถ่าอยู่ทางหน้าพุ้นแหละทุกคน อยู่บ้านอาจารย์ใหญ่ ทางที่เฮาไปนี่ก็พุ้นแหละพี่น้อง บ่อนจุดหมายอยู่เลียบคลอง <laughs> เด้ หนองบัวท่า เอ้ย สะหวัน สะหวันหนองบัวท่า ลัดออกเสียงว่าสาละวัน ไป หน้าเหือหลายเนาะ แต่กี้บ่มีหลักฮั้ว บัดนี้หลักฮั้วมี มาดุหลายพี่น้อง มาอยู่คู่ปี ดุเด้ หากปีละเทื่อ คันเห็ดออกหลายก็สองเทื่อ อันนี้เป็นเขตเมืองไชภูทอง
สาวลอยกับแม่บ่าวกรนำหลังพี่น้อง แม่พี่น้องขี่รถมาจอดไว้อยู่ป่า บ่มีผู้ใดเฝ้า พี่น้อง อันรถนะสิจอดปะไว้นี่ คือแบบว่า ผู้ที่เฮาเคยไปหาเห็ดนำลาว ลาวบ่อยู่ ลาวไปเฮ็ดงานอยู่ไทย รถน่ะจอดไว้ในป่า ป่าเห็ดเลยพี่น้อง เอามาเข้ามาจนฮอดป่าเห็ด แล้วก็พากันไปหาบัดนี้ มื้อนี้นะมาหาเห็ดสมปีพี่น้อง อีลอยถือถุงยางมา
ถุงยางน่ะไม่ใช่ใส่มาสาว ไข่อร่อย
ใช่เหรอสาว ใช่
เห็ดดอกบ่ใหญ่
ใช่เห็ดไข่
คู่ขังนะ
สองดอก อู้ เห็ดไข่ ใช่ใช่ใช่ เห็ดไข่ งามเลยละสาว จิ้มเอาเลย จิ้มเอา
นี่เด้มี
จิ้มเอาเลย เห็ดไข่ มาฮอดแล้วก็เห็นโลดเห็ดนะ จะแม่นมีบุญ ร้านอาจารย์บ่ได้เห็ดพี่น้อง เพราะว่าขี่รถมาเนี่ยประมาณ 10 กิโล ผู้ประจักษ์ไกลแฮง ผ่านหมู่บ้านมาจักแม่นหมู่บ้าน อู้ย รอยเห็ดไข่งามดี เสือเบิ่งดู กำลังออก ไปพี่น้อง กำลังขวมผักมาเบื้องพี้ เด่นเห็นละเห็ด เห็นแล้ว เพิ่นบ่ใส่เกิบโบก ระวัง ใช่รอยเห็ดไข่ ป๊าด ว่าเพิ่นสิพ้อ โอ้ย หมานเลยลอย เห็ดไข่
ของแซ่บ
จี่ป่นด้วยเนาะ อย่าให้มันหมุ่นเด้อ อย่าให้มันหมุ่นเด้อ ผู้ถือกระต่าผู้นั้น เฮายังได้เห็ดไคดอกน้อยดอกหนึ่ง ย่างมาเบิ่งโลดแถวหัวโพนน่ะเนาะ มันมีเห็ดไค ว่าง่ายๆ กะคันผู้ใดเห็นหัวโพนแล้วแล่นใส่โลด แล่นตำกันพอแฮง โอ้ เห็ดโพน หัวโพนเห็ดไคออกเนาะ หน้าละหมาก เห็ดข่า ละสาวมาเอาแม่ละสาว นี่ นี่ เห็ดข่า เห็ดอันนี้นึ่งแซ่บ นี่ นี่ มาแล้วเห็นโลดเห็ดกะได้ อีลอยถือกะต่ามาอยู่ลอย เอาอยู่ติเห็ดข่านี่บ่ เออ บ่เห็นเป็นหยังซะเนาะ แหน่ ก็ดีแหละ
เฒ่าแล้ว
งามอีหลีพี่น้อง อันนี้ดอกที่พี่น้องบอกว่าให้สลัดเอาไปหม่าใส่ข้าว <laughs> งามแฮงทุกคน ดอกไม้นี่ โอ้โห ป่าบักใหญ่เลย มันอุดมสมบูรณ์เนาะ โอ้ เห็ดไค เห็ดไคงามเลยพี่น้อง เห็ดไคน่ะออกอยู่คู่บ่อน มีหัวโพน หอมที่สุด เห็ดอันนี้กินดิบได้ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าดอก
กลิ่นหอม
เนาะ
กำลังได้ดอกแรก
ดอกแรกแหกมัน โคนใหญ่ๆ สูงๆ น่ะมี ให้ไปเบิ่งโคนทางหน้าสาวแปร อันนี้บ้านเฮาเอิ้นเห็ดน้ำหมาก มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดหลายชนิดที่พี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก แวบ ใส่เห็ดไค มีทั้งลูกทั้งแม่มัน เอา เห็ดไคพี่น้อง เบิ่งเห็ดไคดอกใหญ่นำสาวแปรพี่น้อง
มา มา ไกลแล้ว ไกลแล้ว
ใส
นี่ ข้างคุณ
ใส
นี่
ขอถ่ายรูปนำมันแน่ คืองามแท้นี่นะ เห็ดไค
คืองามแท้
งามเนาะ
อ๋อ เห็ดไคบ่
ดอกเดียวอีกเด้
บ่มีลูกเพิ่นอีก
เห็ดไคพี่น้อง ได้หลายดอกแล้วมื้อนี้นะ
เด้อ เราได้เห็ดไค ได้แล้วบ่
มีแต่ผู้บ่จักเห็ดพี่น้อง เห็ดมันหลายชนิด ป่ามันใหญ่แฮง
ป่าใหญ่
ป่าใหญ่ เห็ดหลายชนิด ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดต้องเข้า ให้เบิ่งดู ให้เบิ่งนำแน่ เห็ดหยัง ให้เบิ่ง เอาบ่เอาเลย ผ่าเบิ่ง เห็ดละโงก เห็ดละโงก ไปนะ โงกไปจักนี่ เห็ดละโงกกันนะ เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เบิ่งสิผ่า
เออ เห็ดละโงก
เขาว่าให้ผ่าเบิ่งกันบ่มั่นใจ
เห็ดละโงก
แม่นอีหลี <laughs> นี่ คันดอกต่ำเห็ดละโงก คันดอกสูงเห็ดละงัก เห็ดละโงกพี่น้อง หอมๆ
ฝนมันเซาตกแล้วเนาะ เห็ดอันเซาปีออกหลาย
ไป เลาะต่ออีก จักไปทางใดบัดนี้ ถ้าต่ำหลายเห็ดก็บ่ออก
แยกกันอยู่ทุกคน บ่ได้หาไกลกัน
เห็ดหยังก็เป็นเนี่ย มีเผิ้งกินไม้ เห็ดหยังก็
เผิ้งหางนกยูง เผิ้งหางนกยูง
เผิ้งหางนกยูงบ่ งาม พี่น้อง เห็ดไคนี่ดอกหนึ่ง แล้วก็ดอกหนึ่งนี่ โอ้ย จะแม่นงามเนาะ ใช่ โอ้ย ดอกน้อยแล้วก็มี เก็บเอาซะไป เก็บเอาดอกน้อยก่อน เก็บเอาดอกใหญ่บัดนี้ จี่ป่นเด้เนาะ ได้หลายดอกเติบ สาวแปรน่ะมักเห็นเห็ดไคพี่น้อง
มื้อนี้ได้แต่เห็ดไค
สุดๆแล้วเห็ดไคราคาแพงกว่าหมู่นี่ โลละ 300 บาท แม่นแน่นอน โอ้ย เห็ดไคพี่น้อง งามอีหลี งามอีหลี แถวนี้โนนเห็ดไค งามอีหลี นี่ พ้ออีกแล้วเห็ดไคนะ เบิ่งดูหลายคนทางหน้า ว้าว เห็ดไคพี่น้องงามอีหลี
เพื่อได้ข้อยสิอยากมาเบิ่งก็ยังว่า บ่ได้ก็อย่า ข้อยอยากเบิ่งนำ
ไม้กวาดมัน
เออ ก็เบิ่งนี่
ป้า
เป็นอันนี้
อยู่เทิงหัว โอ้ โอ้ อีร้อยสิบ่เก็บดอก เบิ่งแน่ บุป่ามา
บุป่าบุดงมาอยู่
เด้เห็ดไค
โกนหัวให้พุ่นนั่นเลย
เห็ดไคเฮาหมาน เฮาหมาน เฮาหมาน ขอเต็มกะต่าจั่งเมือ ของแท้ สิเต็มกะต่าแล้วพี่น้อง
เอาตัวง่ำออก มันจั่งบ่ทับเห็ด ตัวนั้นอยู่เทิงเสื้อ
ยังบ่เต็มอยู่เลย แท้ละไม้มันนะ
เอ๊ะ ให้ทีนะ
น้ำใส รู้สึกน้ำใส โอ้ย โอ้โห สาวแปรมาแล้วพี่น้อง เพิ่นได้เห็ดอยู่บ่เด้ ป้า ได้เห็ดไค ได้เสย สาวแปรประมาณเห็ดไค
สามดอก
เบิ่งดูหน้า บ่เบิ่งหน้าเห็ดไค บ่ได้ให้เอาให้
ปิ้งป่น
โอ้ย ขูดมันนะ
เราไปได้เห็ดละโงกสามสี่ดอก
งามอีหลีเนาะ เฮาก็ได้อยู่แต่บ่ได้ดอกเขา
โอ้
ตาน่ะ ที่เต็มเลย
ให้เบิ่งนำแน่
เสียน
ของเนาะ ไผเด้อมา
มาหาผู้เดียว
มาหาผู้เดียว
แล้วก็ได้ผู้เดียวเลย ได้บักหลายหนึ่ง เขามีแต่ดอกเฒ่า เฒ่าคือกัน เห็ดค่ะ
พี่น้อง สรุปผลงานเห็ดเฮามื้อนี้ อันนี้ของสาวลอยกับน้าสาว อันนี้ของน้องไผ่ ได้หลายเลยเด้ จะเกือบๆ สิซ้ำกับสาวลอย เพราะว่ากะต่าเราใหญ่ แล้วก็ของเรากับสาวแปรพี่น้อง อันนี้คันสิได้น้อยก็มันสิเสียชื่อเซียนเห็ด <laughs> ก็เลยต้องคล้อง เพราะว่ารัดกับแปรหาเด้อพี่น้อง รัดกับสาวแปรหา ได้เห็ดอันก่อแดงหลายดิ นี่ในป่านี่ออกเป็นหมู่เลย บุอาอา แล้วก็
ในวันเฮาเห็นทำอิฐเนาะ อันนั้นพี่ เห็ดก่อแดงนะ
เห็ดนั้นบ่ทันละออกหลายพี่น้อง ยังมีดอกน้อยน้อยน้อย เห็ดไข่ประมาณ 2-3 มื้อ
มาหาอีกได้ดอก
เนาะ
เฮาบ่ได้เห็ดไข่แต่
เห็ดปวกมันได้บ่หลาย มันเฒ่าแล้ว
ปวกก็ได้หลาย เห็ดไข่ก็ได้
อันนี้สลัดคันเฒ่าส่ำนี้ตีถิ่มเฉย บ่ได้บอกเขาอีกเด้
เออ
ตีถิ่ม
เฒ่าเฒ่า
หนึ่งเซียนเนาะ คนหนึ่งเซียนเอาเบิด
แต่ว่าบัดเมือล้างแล้วก็ไปขัดอีกได้พี่น้อง เห็ดตัวใดเคยกินบ่เคยกินก็โยนถิ่ม <laughs> เพราะว่าบางเทื่อเขาก็บ่ได้กล้ากินนะ เดี๋ยวมันสิหลงกัน
เห็ดปวก
แม่ยังคือกันจ่องนี่
สะออน
เห็ดอร่อย
งามแต่
เห็ดหยังก็เจ้า
นกเขียน
เห็ดนกเขียนนั่นแหละสีมันน่ะ แซ่บๆ เคยแกงกิน
ออกสีแบบกรุบๆ เนาะ ไปเมือ
ดอกจุ่ม แต่ก็มันออกเป็น
แบบไปแกง
ย่านรถเหี่ยก็บ่แฮงเลย ออกจากป่าแล้วทุกคน <sighs> ถามว่าเมื่อยบ่ ม่วนพี่น้อง หลัดเวลาได้เข้าป่าหาเห็ดแล้วทุกคน เป็นหยังที่ว่าม่วน อย่าคือว่ากินน้ำมันมาแล้วนี่ คันแม่นรถก็ได้ <laughs> ไป เมือพ้อกันอยู่เฮือนพุ้นละทุกคน พี่น้อง สาวๆ ขี่รถออกมาจากป่า ถ้ายืนอยู่กลางทางคักอีหลีได้ แดดพอดีเที่ยง เที่ยงครึ่งเลยพี่น้องตอนนี้ สาวแปรออกมาจากป่า บ่เข้าป่าแล้วบ่ได้เห็ดพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้องเข้าป่าหก ปิดไว้ก่อน
เข้ามาแล้วทุกคน มาพ้อกันอยู่เฮือนเนาะ เห็ดอันเห็ดไคเรามันสิจี่ป่น แต่ว่าเห็ดอันสะมะปีสิล้างนึ่งกินกับแจ่ว
เห็ดไคน่ะหลายๆ คือสิได้ป่นหลายอยู่
มันสิได้หาหลายมื้ออยู่เนาะ
มันเจออยู่แล้วบักหลายดอก อยากไปจักบ่อน อยากไปบ่อนใหม่นำแหละ อยากกลับมาบ่อนเก่านำ ป้า ยังบ่ได้เมือ
อันแนวมักหาเห็ดนี่เนาะ ใส่น้ำมันหยัง น้ำมันแอดซัง
น้ำมันยนต์
น้ำมันยนต์ เอาน้ำมันยนต์ เมือ เมือพอดีแดดกล้าเลย ยังบ่ได้ถิ่มเลยนี่ ไม้มา ไม้หาเห็ด ไม้หาเห็ด มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน เดี๋ยวเฮาสิล้างเห็ดก่อนเนาะ ส่วนหลายเห็ดอันนี้มันสิมุ่นง่ายพี่น้อง เห็ดสะมะปีนะ คันเฮานานล้างมันก็สิเฒ่า เพราะว่ามันดอกบ่เสมอกัน เฮาได้เห็ดรวมเด้ โอ้ เห็ดอ่อนอยู่เด้ เขาเจ้าว่าเห็ดเฒ่า พากันเก็บเอาแล้วว่าเห็ดอ่อน เดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเห็ดรวมหั้นนะ นี่ทางนี้ทั้งเบิดเลย นี่เฒ่าแล้ว เลือกใส่กะต่าคือเก่า มันมุ่นไวนะ
เห็ดแดงนะ แดงกับหิน
อันนี้เห็ดไข่หิน อันนี้เห็ด อันนี้จักเก็บมาหยัง สลัดเก็บมาเบิดพี่น้องเอ้ย บัดนี้เลือกออก อันนี้ละบ่มัก บ่มัก จักเห็ดหยังนะ
เห็ดอยู่ในหินเด้ เออ ในหิน
ส่วนเห็ดปวกกะขาน้อยขาเรียวคักอีหลี อันนี้เห็ดข่าเนาะ อันนี้เห็ดถ่านดำ ส่วนอันนี้กะเห็ดไข่หิน อันนี้เป็นเห็ดละโงก มีเบิดเลย เห็ดข่า อันนี้เห็ดเผิ้งหางนกยูง หรือว่าเห็ดอิหยังก็หลายชื่อกะดอก
ช่วงนี้เห็ดมันหลาย ไข่มันแดง
อันนี้ก็เห็ดไข่นี่
เออ ตัวดอกใหญ่นะ มันมุ่นเลย
มันมุ่น
ใหญ่
อันนี้งาม
ส่ำสิล้าง เห็ดอันนี้ล้างง่ายกว่าหมู่ เห็ดข่า มันดอกแข็ง เขาเจอแล้วเนี่ย สีชมพู เห็ดถ่านพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้หมูดำ เพราะว่ามันเป็นถ่านหั้นนะ เป็นแบบคือถ่านเลย เอามาล้างปนกันดำ นึ่งใส่กันก็ดำ แกงใส่กันก็ดำ น้ำแกงเป็นสีดำเลย แต่ว่าเห็ดแดงนี่ก็ออกสีแดงอีกบัดนี้ มีเห็ดรวมเลยทุกคน เห็ดในป่ามีหลายอย่าง แต่เราบ่มั่นใจเห็ดละโงกขาวนะ ดอกมันขายาวๆ ขายาวคือคงยงคงเยง
เห็ดถ่าน เห็ดละโงก เห็ดละโงก บ่กล้าเอาอยู่เด้ เห็ดมันสมปีหลายพี่น้อง อันนี้บ้านเราเอิ้นเห็ดสมปี เห็ดหลายอย่างรวมกัน อันนี้บ่ได้แกงดอกทุกคน มีแต่สิล้างแล้วก็นึ่งเนาะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดเถา แล้วก็เห็ดข่า แกงบ่ค่อยแซ่บปานใด คันนึ่งแซ่บ แต่ว่าเห็ดไคนี่จี่ป่น แต่ว่าตอนมาน่ะจี่ป่นแล้วพี่น้อง หิวข้าวแฮง ก็เลยได้จี่ป่นก่อน โอเคทุกคน หลังจากที่เฮาล้างเห็ดแล้วอยากนอนพี่น้องเอ้ย อยากสินึ่งเบิดเลยเนาะ นี่ เห็ดทั้งเบิดเลย เห็ดไคก็บ่ได้เลือกอันจี่พี่น้องเอ้ย เอาใส่กันเลย มีเห็ดรวมเนาะ อันนี้บ้านเราเอิ้นเห็ดสมปี เดี๋ยวเราสินึ่งลง ใส่หวดเบิดเลย <laughs> บ่ได้จ่งเลย นึ่งหมดเลย อยากกินนึ่งเห็ดแต่โดนแล้ว นึ่งเห็ดสมปี มันแซ่บพี่น้อง เป็นเห็ดรวม ก็สิโดนเติบอยู่เนาะ เดี๋ยวเอาฝาหม้อใส่ ประมาณ 30 นาทีละคิดว่าเลย ทั้งล้างเห็ดทั้งอึกกระทึกอยู่พี่น้อง ไก่ก็อยากกินข้าว ก็เลยต้อง <laughs> มาเกือไก่กับแม่ปุ๊ ย่างหลังยั่วๆ เบิ่งเด้อ กินเป็นนำเขาอยู่บ่ติ๊ก กินข้าวสารเป็นนำเขาอยู่บ่ คือเห็นแต่กินข้าว ส่วนหลายมีแต่เอาข้าวสารเกือ ประมาณครึ่งถ้วยพี่น้อง แต่กี้ไก่หลาย แม่จับขายนำ เกือบ่ไหว ข้าวมันเบิดหลาย เดี๋ยวจักหน่อยจั่งสิไปนึ่งข้าวแลงทุกคน ระหว่างถ่าเห็ดสุกเนาะ เพราะว่านึ่งเห็ดนี่ก็ใช้เวลาโดนนะ จักหน่อยย่านมันบ่สุกเนาะพี่น้อง ไป ไปเฮ็ดแนวกินก่อน สุกแล้วบ่จักพี่น้อง นึ่งจนค่ำเลย ย่านไฟไหม้หม้ออยู่ อึ๊บ เกือบไฟไหม้หม้อ ยังหน่อยนึง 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 เบิ่งสลัดดังไฟนึ่งเห็ด เกือบแม่นไฟไหม้หม้อ โอ้ย ลัดคิดว่าน้ำมันบ่แห้ง สุกแล้วทุกคน ว้าย เอาไว้กินมื้ออื่นเนาะ ยังฮ้อนอยู่ เกือบแม่นไฟไหม้หม้อ ไปกินข้าว เห็ดไค แจ่ว จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่ว
เออ คล้ายๆ จัง
มา
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เฮามา
มาแล้ว กินน้ำพระเจ้า
มาจากประเทศ คือกับคนเดียว
จากอิหร่าน
มาเลยทุกคน
นึ่งเมื่อวานกินมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อ นึ่งเห็ด มันมีหลายสีดอกเห็ด เห็ดข่า
ว่านี่เห็ดอะไรนะ กูบ่ได้เคยเป็นหมู่เลย แต่เถื่ออะไรหรอก
อันนี้เห็ดถ่านพี่น้อง
กันยัง
มาเด้อพี่น้อง กินนึ่งเห็ดสมปี
มาเด้อทุกคน กินข้าว
มาเด้อทุกคน
มาเด้อทุกคน กินข้าว
ข้าวเที่ยง
เป็นผู้บ่าวเหรอ อายของ
โอ้ย อย่าละอาย
แซ่บอยู่ตำหู ลืมกิน
แซ่บอยู่เบิดเลย
ตำบักหุ่งก็หวาน หวาน หวาน ตำเอง
ปลาไปเยี่ยง
ปลาไปเยี่ยงหรือปลาไปยามตก
ปลายามตก
ปลาไปเยี่ยงแท้ละคนนี่ไปเยี่ยง
บ่ว่า เว้าคนที่สุด
ยังไงทอดปลาแซ่บ
บัดมื้อหน้าก็ให้เราทอด
เอาโลด
ตำหุ่งยังแซ่บ
ยังมักหนึ่งเห็ด
มันขึ้นด้วยเบิดเดียว พูดเลย พูดเลย มันก็ลืมเบิดตอนนั้นน่ะตำหุ่ง
อ้าว มักหนึ่งเห็ด ใช่แล้วเนี่ยอีกพอ
มักนะ มักแกง